สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็นี่ครับ ลูกไม้เมล็ด ที่ผมเพาะไว้นะครับ ทุกท่าน นี่ครับ บางต้นก็งอก บางต้นก็ไม่งอกนะครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ครับกำลังเริ่มงอกแล้วก็มีนะครับ นี่ครับอย่างอันนี้นะครับ นี่ กำลังงิขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ <laughs> อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นฝัก ที่ผมผสมเองนะครับ เป็นแม่ยอดมงกุฎ พ่อเป็นธาตุบางแก้วนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาก็มีด่างนะครับ มีด่างหลายต้นเลยนะครับ นี่ทุกท่านครับ ดูยังกระผักชีเนี่ย <laughs> อยู่ยังกับเมล็ดผักชีนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแม่ด่างนะครับ ลูกเขาก็จะออกมาด่างนะครับ นี่ครับ อย่างใบนี้นี่ด่างเลยนะครับ โอ้ นี่ครับด่างขาวมาเลย อันนี้ด่างฮาร์ปแต่เล็กเลยนะครับ นี่ <laughs> นะครับเนาะก็นี่ครับ อันเมื่อกี้ผมซูมนะครับ นี่ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับ ก็ ผมก็หว่านไว้เยอะนะครับ บางอันก็ไม่งอกนะครับ ดู นี่ครับ แต่บางอันก็กำลังงอกนะครับ นี่เล็กๆนะครับ นี่ครับกำลังงอกก็มีเล็กๆนะครับ นี่แหละครับ ผมก็มารดน้ำนะครับ ผมเอาใส่ในตู้อบนะครับทุกท่านนี่ครับ ผมเอาใส่ในตู้อบ แล้วก็ ข้างบนนี่เป็นพีทมอสนะครับ ข้างบนนี่เป็นพีทมอสแล้วก็ ข้างล่างนี่จะเป็น ดินใบก้ามปูนะครับ นี่ผมก็ทำแบบนี้นะครับเพาะเมล็ด ดูครับถ้าภาพโดยรวมก็นี่ครับงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับแล้วก็ ชุดนี้ผมมีแบ่งให้ไปด้วยนะครับ อาจจะงอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับ ก็เอาไปลุ้นกันนะครับเนาะก็บอกไม่ได้นะครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ คือไม้เมล็ดนี่คือแบบลุ้นสุดๆอู้ดูต้นนี้ครับทุกท่านด่างมาสวยเลยนะครับ เนาะ <laughs> สนุกนะครับเนี่ยครับ สนุกดีนะครับ ผมก็ผสมไม้ด่างติดแค่ ฝักนี้แหละนะครับ ฝักอื่นก็ไม่ค่อยติดนะครับ ไม่ค่อยติด นี่ครับ ลูกไม้เมล็ดของผม เดี๋ยวเรามารออีกที ลุ้นอีกทีว่าเราจะได้หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ไม้ด่างของผมนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีนึงตอนโตมาหน้าตาจะเป็นแบบไหนบ้าง ก็มีด่างมานะครับ มีด่างมาเยอะเลยนะครับ นี่ ด่างเกือบหมดบางต้นก็เผือกเลยนะครับ นี่อย่างนี้ เผือกเลย <laughs> นี่ครับ บางต้นก็เผือกไปเลยนะครับเนาะก็อาจจะไม่รอดนะครับ บางต้นก็ด่างสวยนะครับ นี่ครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยก็มาแค่นี้แหละนะครับ มาเปิด อัปเดตดู บอนสีเมล็ดที่ผม ผสมเองนะครับผสมเอง อันนี้ผสมเองล้วนๆเลยไม่ได้ซื้อใครมานะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นอีกทีว่าตอนโตจะหน้าตาเป็นยังไงจะสวยเหมือนแม่ไหมหรือจะได้ลูกไม้ใหม่ๆของสวนเบิดชัยนะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ